สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้ก็จะมาสอนรับ รูปโปรไฟล์กับกรอบโปรไฟล์แบบ ฟรีๆนะคะ rov แจกฟรียกเซิร์ฟ แล้วก็จะมี skin ที่อีก สี่ ตัวนะคะที่ฟรีแล้วก็รับง่ายมาก คลิปนี้เป็นกิจกรรม สายฟรีนะคะทุกคน อ่า เดี๋ยวเรานะคะกดมาตรงหน้าร่วมกิจกรรมเลย เรามาตรงนี้นะคะ ไอเทมฟรีแม่หมอซินดี้นะคะ ตั้งแต่วันที่ สี่นะจนถึงวันที่ สิบสาม เดือนธันวานี้นะคะ ก็จะเป็นปรับแพ็คใหม่ราคาใหม่ถูกลง และมีมากกว่า ห้าสิบ แพ็คให้เลือกเติมในเว็บ เติมไวมากเข้าภายใน ห้า นาที โกลเด้นเติมเกม เติมเกม rov ถูกคุ้ม ยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมได้ทั้งบนเว็บและในไลน์เติม rov บนเว็บเร็วสุดๆ ใช้แค่ Open ไอ ดี ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่มีโกงพร้อมบริการเติมเกมมากมาย เติมได้เติมดีเติมถูกทุกเกมต้องโกลเด้นเติมเกม อย่าลืมมาเติมเกมที่โกลเด้นเติมเกมกันเยอะๆนะคะ สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมทุกท่านนะคะ หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บนะ เรามีเพจขาย ไอ ดี เกม rov มาแนะนำนะ ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบนะคะ ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท มี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี นะคะ หน้าเพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะนะคะ ทุก ไอ ดี มีรับประกันให้หลังการขาย และรับซื้อรหัส ไอ ดี rov ราคาร้อนนะคะ ย้ำว่าราคาร้อนได้เงินทันทีหลังการขายนะ มีแบบไหนทักมาเสนอได้เลยที่เพจ ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์นะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ ถ้าเล่นเอ่อโหมดห้าห้าหรือจัดอันดับก็จะได้ไป การ์ดหนึ่งใบนะคะ แล้วก็สังหารหรือช่วยเหลือศัตรูก็ได้การ์ดไปอีกหนึ่งใบนะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ มาตรงแรกไพ่ทาโร่ก็จะใช้ทั้งหมด เจ็ดไพ่นะคะ เจ็ดไพ่แรกก็จะได้เป็นกรอบโปรไฟล์สลีปปี้ฮิปปี้นะคะ แล้วก็ อีก อีกเจ็ดใบนะคะ ก็จะได้เป็น รูปโปรไฟล์เป็นซิเนเทียน่ารักน่ารักแบบนี้เลย และวิธีรับ skin นะคะ แบบสุดแสนที่จะง่ายมากๆ แค่เข้ามา login นะคะทุกคน อ่ะ มาตรงนี้เลย กิจกรรมเช็คชื่อนะคะ อ่ะ นี่เข้ามาตรงนี้แค่ login ให้ครบ ยี่สิบ วันนะคะ ก็จะได้เป็น skin ตัววอคาแล้วจะมีตัวอัตตานะคะ ที่เหลือจะเป็นฮีโร่ตัวซิลิก้ากับแรดนะทุกคน อ่ะ ง่ายๆแบบนี้เลย ถ้าครบ สี่ วัน เอ้ย ถ้าครบ ห้า วันนะคะ ก็จะได้เป็นรูปโปรไฟล์อลิสนะ สิบ วันจะได้เป็นอีโมจิวิปคริสต์มาสงอนนะคะ สามสิบ วัน แล้วก็ สิบห้า วันก็จะเหมือนเป็น เอฟเฟกต์คริสต์มาสนะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับ skin อุ้ยแบตจะหมด อ่ะเราไปดู skin ตัวคร่าวๆนะคะสำหรับ ตัว วอลคาร์ดนะคะ เป็นตัวที่เราไม่ค่อยเล่นเลย นี่ก็จะเป็น skin ประมาณนี้นะคะสำหรับตัว วอลค่ะแตนแตนดี เดี๋ยวลองดูอัตรานะคะ ก็ไม่ค่อยได้เล่นเหมือนกันนะ อัตรานะคะนี่อ่ะ นี่นะคะก็จะเป็น skin ประมาณนี้ ก็คลิปนี้นะคะ หวังว่าท่านผู้ชมจะมีสาระนะคะ ก็ ให้พูดว่าไงดี ก็คือ เออ ก็อย่าลืมไปรับของฟรีกัน เยอะๆนะคะ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะ ช่วยกันกด แชร์กดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ